บ้านเนี่ยเราเดินออกจากบ้านตั้งแต่หกโมงนะท่านพี่น้องไปละหมาดที่มัสยิดแล้วเสร็จแล้วเนี่ยถามว่าเราไปละหมาดเมื่อเด็กคนที่อยู่ที่บ้านเราอละครทีวีนะี่ท่านพี่น้องของภาษาเด็กมันก็มีตั้งแต่หกโมงเหมือนกันทุ่มหนึ่งเหมือนกันละครหลอกเด็กละครหลอกผู้ใหญ่เหมือนกันสองทุ่มก็ละครหลอกคนผู้ใหญ่อีกงมงายกันอยู่กับละครนั้นทนะ่พี่น้อง ผมขออนุญาตนะผมไม่ได้ตําหนิละครแต่ท่านพี่น้องดูไนดะ้ละครในประเทศไทยนะ่ะเรื่องไหนบ้างที่ไม่มีกอดไม่มีจูบไม่มีด่าพ่อด่าแม่มีไหมละ,ละครนนะ่ะท่านพี่น้องเหมือนละครญี่ปุ่นนะสอนให้รักครูสอนให้เรียนหนังสือนะ่ะมันเหลือกี่ละครแล้วมันแทบจะไม่มีแล้วแข่งกันสร้างเรตติ้งเพื่อที่จะให้คนดูแล้วมันเป็นละครที่ใช้ตอนอยุ่ยแย่อยู่ตลอดว่าดูตอนเดียวก็ติดแล้ว ดูจนกระตั้งไม่ได้ละหมาดเมื่อเก็ดเด็กพอไปละหมาดทีชาแล้วเพราะนั้นไม่มีตะก,กวางไงแต่คนที่เป็นสามีนะท่านพี่น้องเดินไปละหมาดมัสยิดเดินดูอาอเลยเดินจ้องเลยไปละหมาดละหมาดเมื่อก็เด็กที่มัสยิดเป็นคนที่เข่งคัดมากจะมาแต่ลืมคนที่บ้านไปเนี่ยแล้วเราจะทํำยังไงเรามาลงมติเป็นประชาีิปไตยไหมโดยใช้หลักมูชาวะลลอฮ์ของอลามว่าเมื่อถึงเวลาละหมาดไม่ได้ยินเสียงอาจารย์ หรือวันนี้นะท่านพี่น้องเราจะเริ่มปิดทีวีที่ไม่ใช่รายการของอิสลามเนี่ยหรือแม้กระทั่งว่าเป็นรายการของอิสลามถ้าถึงเวลาละหมาดนะท่านพี่น้องครับเขามีการถ่ายทอดเราก็ไปปิดแล้วเราก็ไปละหมาดกันก่อนดีไหมแต่คนที่ละหมาดไม่ได้ก็ไปนอนดูเอาแต่ทุกวันนี้นะท่านพี่น้องที่ดูนยะท่านพี่น้องนะและที่ได้ฟังที่ได้ลองสอบถามเด็กนักเรียนเนี่ยก็จะได้รู้ว่าย่อไปละหมาดพ่อไปละหมาดแต่ที่บ้านไม่ละหมาด ถามยังกรตั้งว่าแต่ถามเด็กเล็กๆคนที่เป็นครูบาอาจารย์นะท่านพี่น้องครับถามได้ถามเด็กสักประมาณเจ็ดแปดขวบเลยนะให้เขาเขียนก็ได้ให้เขาติ๊กก็ได้แต่สิบขวบก็ได้ให้ตอบตามความเป็นจริงเนี่ยวันนี้ที่บ้านมีคนกี่คนที่บ้านละหมาดกี่คนผมทำมาแล้วแล้วมันเป็นคำตอบที่เศร้ามากๆก็คือว่าเด็กคนนั้นเขาก็ร้องให้ทั้งน้ำตาว่ะ สิ่งที่เขาอยากได้แล้วสิ่งที่เขาอยากเห็นก็คือเขาอยากเห็นพ่อแม่ของเขาละหมาดชีวิตของเขาโตขึ้นมาโดยเขาไม่เห็นพ่อแม่ละหมาดท่านพี่น้องแต่พ่อแม่เขาส่งเรียนฟัดดูอินพ่อแม่ของเขาส่งเรียนศาสนาพ่อแม่เขาส่งโรงเรียนที่คุมหิยับแต่พ่อแม่เขาไม่ละหมาดถามว่าอย่างเงี้ยมีแล้วมันเป็นสิ่งที่แปลกไหมล่ะเรามวแต่ไปห่วงเราวมตะไปพูดเรื่องไกลตัวกัน แล้วเสร็จแล้วเราก็ไปดูสิ่งที่ไกลตัวกันแล้วเราก็คิดว่าเขาคงจะละหมาดกันแล้วอีกกี่บ้านท่านพี่น้องครับผมขอถามจริงๆว่าอีกกี่บ้านที่ยังไม่ได้ละหมาดจะมาอาเน่ะอีกกี่บ้านที่ลูกหลานของเรายังไม่ละหมาดอ่ะอันนี้คือเรื่องของการตรวจสอบเรื่องของการละหมาดก่อนแล้วลูกหลานของเราโดยเฉพาะลูกสาวลูกหนุ่มที่เรียนนังสือกันนะทุกวันเนี่ยท่านพี่น้องลูกผู้ชายเองยังถือิีนด,ดไม่ครบเดือนน่าหมออนเลย แล้วมีกี่บ้านที่รณรงค์ลูกให้ทําการถือสินอดใช้กอดอหรท่านพี่น้องครับก่อนที่มันจะถึงรองมฎอนปีใหม่มันจะไปรณรงค์อะไรนะท่านพี่น้องคนที่เป็นแม่ขาดถือสินอดก็ยังไม่ใช้เลยปีแล้วก็ปีแล้วบวชได้แค่ไหนก็แค่นั้นปีใหม่ก็บวชใหม่ได้แค่ไหนก็แค่นั้นลูกมันก็เป็นแบบนั้นน่ะนี่หรือ,อิสลามลูกคนอิสลามห้าข้อ,อยังทําไม่ครบลูกคนอิสลามนับฮัดไหม่นับ พราะเราไม่ได้ไปกะลิโมชารด่ากล่าวอยู่แล้วถ้าจะบวกปฏิบัติจริงๆเหลือแค่สามข้อเองกับอัลลอฮ์นะท่านพี่น้องครับละหมาดวันแค่ห้าเวลาในยี่สิบสี่ชั่วโมงเวลาละประมาณห้านาทีถึงสิบนาทีเนี่ยวันหนึ่งละหมาดให้กับอัลลอฮ์ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงถือสินอดอัลลอฮ์เราถือสินอด,ดเพียงปีละแค่หนึ่งเดือนนะท่านพี่น้องครับอากาศไม่มีตังยังไม่ต้องออกเลยคนจนเน่เหลือแค่สองข้อกับการปฏิบัติเพื่ออัลลอฮ์ทำไม่ได้ แล้วท่านจะไปตอบกับอลัลลอฮ์อย่างไรว่าท่านเป็นคนที่อยากจะเข้าสวรรค์ของอลัลลอฮ์ท่านจะไปพบกับอลัลลอฮ์อย่างไรในสภาพที่ท่านเป็นคนที่มีตะกว่าท่านจะไปยืนอ่านบัญชีของท่านในวันที่มนุษย์ตั้งแต่มาอานาบีอาดามคนแรกจนกระทั่งมนุษย์คนสุดท้ายไปรวมตัวกันในทุ่งม้าชัดอลัลลอฮ์สานอลัลลอฮ์เป็นผู้ทรงช่วยเหลือที่พูดเช่นนี้ท่านพี่น้องครับมันเห็นแล้วมันรักไม่ได้ แต่เราก็ทําอะไรไม่ได้ก็ขออนุญาตใช้ทั้งสือนี้ว่าช่วยกันแต่ท่านพี่น้องครับเราคงไม่ต้องไปบอกบ้านคนอื่นเราคงไม่ต้องเดินไปหาบ้านคนอื่นเอาง่าย,ายๆและปฏิบัติง่ายๆนะท่านพี่น้องนะผมขออนุญาตนาเสนออย่างนี้ว่าวันนี้เนี่ยผมก็มีภรรยาหนึ่งคนผมก็มีลูกของผมห้าคนวันนี้เนี่ยเมื่อแต่ผมอยู่บ้านถ้าได้ยินเสียงอาจา์ก่อนที่เราจะไปละหมาดเนี่ยสมมุติเราจะไปละหมาดมะเกร็บก่อนที่เราจะไปเราบอกลูกว่า เลิกได้แล้วอาญาจะดังขึ้นแล้วเข้าไปบ้านแล้วไปเตรียมตัวละหมาดกับแม่แล้วเราก็ไปละหมาดมัสยิดแต่เราก็ต้องตกลงกับคนที่เป็นภรรยาเราก่อนว่าต้องมีการละหมาดจะมาโดยให้ลูกชายคนหนึ่งเป็นอิมามแล้วเสร็จแล้วเราลองขยับไปบ้านถัดไปท่านพี่น้องนะการด่าว่าเนี่ยคือเริ่มต้นแบบคนที่ใกล้ชิดก่อนวันนี้เราเริ่มบ้านเราก่อนเริ่มจากคนที่เรารักเริ่มจากคนที่เรากอดอยู่เริ่มจากคนที่นอนเคียงข้างเราอยู่ก็คือสามีภรรยายเนี่ย แล้วเสร็จแล้วเราก็มาสู่ลูกของเราแล้วเสร็จแล้วก็อยู่คนที่คนที่อยู่ภายใต้รังคาบ้านเราเนี่ย like แล้วเสร็จแล้วเราก็ลองมาคุยบ้านพี่เราน้องเราเนี่ยท่านพี่น้องครับวันนี compact, <pen> ้เน<ๆ>ี่ยเราเอาคนที่เป็นพี่น้องของเราอยู่ในรั้วของเราก่อนถ้าเราเป็นปู่เราเป็นย่าเราเป็นตาเราเป็นยายเราเป็นคนที่มีอํานาจที่สุดในในครอบครัวเนี่ยท่านพี่น้องครอบครัวสมมติได้ราชายนะ ถ้าพ่อผมอยู่ก็คนที่เป็นพ่อคือปู่ของหลานผมเนี่ยลูกผมเนี่ยคือคนที่ใหญ่สุดฉะนั้นคนนี้ยังมีอำนาจอยู่นะท่านพี่น้องครับเรียกมาคุยกันแล้วอย่ามองว่าเขาละหมาดหลอกลูกมาถามหลอกหลานมาถามเ็าได้มะละหมาดเปล่าย่อละหมาดเปล่าแล้วเสร็จแล้วทําไมละหมาดเอาเรียกมา,มาคุยเรียกยอมาคุยสุดท้ายที่ยังไ่ละหมาดอีกหาที่กลางละหมาดรวมกันแหม้งนั้นก็ต้องจูมือไปละหมาดพร้อมกัน มันคงจะดุนยาอย่างเดียวไม่ได้แล้วท่านพี่น้องครับมันถึงเวลาที่จะต้องปฏิวัติและปฏิรูปกับการที่จะล้มล้างคนที่เพิกเฉยกับการที่จะทําดีต่อลอ์แล้วแล้วอย่าไปคิดเรื่องอื่นเอาคิดเรื่องของเรากับอัลลอฮ์ก่อนว่าในดุนยาเราอยู่อย่างไรอาคิราะเราจะไปพบอัลลอฮ์อย่างไรดังนั้นเมื่อเราละหมาดก,กับอัลลอฮ์ให้กับอัลลอฮ์คนบ้านเราละหมาดแล้วคนในครอบครัวเราคนในรั้วบ้านเราละหมาดแล้วท่านพี่น้องลองกล้าที่จะขยับไปบ้านใกล้ๆถัดไปดิ สิ่งที่ปวดร้าวที่สุดเลยท่านพี่น้องนะในชีวิตผมนะนั่งรถไปละหมาดแล้วเห็นคนที่ยังอยู่ข้างๆแบบได้ยินเสียงอาจารย์แล้วทําไม่รู้ไม่ชี้นะ่ะคือสิ่งที่ต้องอัศซักฟิลลอัลฮนาซีมอัลลอฮ์จ๋าเบาของอัลลอฮ์เป็นผู้ที่อ่อนแอไม่กล้าลงไปเตือนไม่กล้าลงไปบอกขออัลลอฮ์ทรงอภัยโทษในฉันด้วยเถิดแล้วเวลาไปละหมาดเสร็จแล้วก็ต้องยกมือขอุอากับอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์จ๋าขอ,อาทรงอภัยโทษในฉัน ขอส่งอภัยโทษให้พวกเขาและขออัลลอฮ์ทรงฮิดายะให้พวกเขาเนี่ยได้ไปละหมาดถ,ถ้าคนกลุ่มนั้นคนชนนั้นคนกลุ่มนั้นท่านพี่น้องครับหรือเยาวชนกลุ่มนั้นเนี่ยเขานั่งอยู่บ้านเราเราก็เฉยเยจะละหมาดไม่ละหมาดจะไม่สนใจอะไรทั้งนั้นลองไปคุยกับเขาสิครับเราเป็นครูเขาไหมเราไปคุยกับเขาเราเป็นผู้นําชุมชนไหมเราเป็นผู้นําชุมชนประธานชุมชนไหมเราเป็นผู้นํามัสยิดไหม เราทํายังไงท่านพี่น้องจะให้คนในหมู่บ้านเราเนี่ยละหมาดไอเด้เรื่องยาเสพติดเรื่องอะไรอื่นเอาว่าให้เขาเดินมาสู่มัสยิดก่อนเสร็จแล้วถ้าเขาเดินมาสู่มัสยิดเราค่อยจัดหลักสูตรให้เขาเอาใครยังละหมาดไม่ได้เอาเด็กวัยรุ่นเรียนแบบวัยรุ่นถ้าผู้ใหญ่เรียนแบบผู้ใหญ่หมออัลลับเรียนแบบหมออัลลับแล้วเวลาเรียนท่านพี่น้องไม่ต้องไปเน้นไปห่วงกันเรื่องอะไรครับอัตยามาอัตยาชัดไม่ชัดผมได้แนวของการสอนก็คือว่า ถ้าสมมุติว่าเขามาเรียนกับเราแล้วท่านพี่น้องลองให้เขาเริ่มในการที่จะอ่านอัลกุรอานแล้วสอนตับเซตไปทีละน้อยทีละหน่อยท่านพีนออ่น,พน,น้อ,นนองอายะกุรอานสักวันละต้นคนที่เดินมาสู่การศึกษานยท่านพี่น้องชีวิตของเขาถือว่าเขาเป็นนักเรียนเป็นนักศึกษาถ้าวันหนึ่งวันใดเขาตายอัลลอฮ์ก็ใช้เขาได้สู่สองสวรรค์ดังนั้นก็รณรงค์นะเรามาเรียนหนังสือกันทุกวันนะทุกว,วันอาทิตย์นะให้เขาไปวันละหะดิษได,ได้ยนินหะดิษได้ยนินกุรอานวันละอายะวันละต้นก็ได้ แล้วเราก็มาอ่านฟาติฮากันอาทิตย์แล้วครั้งสองอาทิตย์ให้อยู่ฟาติฮาให้คล่องให้ได้แล้วเราค่อยไปใส่อัตยาแล้วเราก็เริ่มม,มาละหมาดแล้วท่านพี่น้องครับนี่คือการเป็นห่วงกันแล้วเสร็จแล้วเราก็ไปดูคนบ้านใกล้เรือนเคียงเราทุกวันนี้แหละท่านพี่น้องครับเราคุมหิยาบเขายังไม่คุมหิยาบเขาเข้าใจเป้าหมายของการคุมหิยาบหรือยังหิยาบไม่ได้คุมเฉพาะเวลาไปกินงานเวลาไปออกงานหิยาบนั่นคือสิ่งที่จะต้องปกปิดเราบอกเขายัง เราละหมาดเขาไม่ละหมาดเราเดินไปคุยเขายังว่าทําไมไม่ละหมาดมีสาการไม่ออกสาการเราคุยกับเขาหรือยงังนั่นคือมันเป็นหน้าที่ที่บอกว่าคนที่มีตะก u าคนที่มีความยำเกรงท่านพี่น้องครับงานทั้งหมดไม่ได้มอบให้อิหม่ามมัสยิดงานทั้งหมดไม่ได้มอบให้กับประธานชุมชนงานศาสนาทั้งหมดไม่ได้มอบให้กับคนที่มีความรู้แต่งานทั้งหมดนั่นทุกคนมีหน้าที่ของมันต้องรับผิดชอบ คนที่เป็นผู้นําครอบครัวต้องรับผิดชอบครอบครัวตนเองคนที่เป็นผู้นําชุมชนต้องรับผิดชอบชุมชนนั่นแหละเขาเรียกว่าบทบาทของแต่ละคนดังนั้นถ้าทุกคนได้แสดงบทบ,บาทให้สมนะท่านพี่น้องนะรู้จักบทบาทและเล่นหน้าที่ของตัวเองให้สมนะท่านพี่น้องครับถ้าท่านเป็นประธานจังหวัดก็เล่นประธานจังหวัดถ้าท่านเป็นระดับประเทศก็ระดับประเทศถ้าเราทําแบบนี้ได้นะท่านพี่น้องไล่าจากเล็กไปนะเราตัวเราก่อนหน้าที่ของเราคืออะไรหน้าที่ของครอบครัวคืออะไร หน้าที่ของคนในครอบครัวคืออะไรแล้วไล่ไปหน้าที่ของญาติพี่น้องอยู่อย่างไรชีวิตของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงและคําว่าตะกวาเด็กท่านพี่น้องครับมันจะเกิดขึ้นเพราะตะก,กวานั่นคือการทําในสิ่งที่อลัลลอฮ์ทรงใช้และเราซูลใช้ออกทางไกลจากสิ่งที่อลัลลอฮ์แล้วเราซูนทรงสังส่งห้ามทั้งในที่เด้นลับนั้นในที่เปิดเผยเมื่อเราทําได้เราคนเป็นคนที่มีตะก,กวาเมื่อเรามีตะก,กวาสิ่งที่อลัลลอฮ์จะตอบแทนให้ก็คือสวงสวรรค์ وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين و صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه الجماعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตต์ให้ได์ตอฟิกเองอัลลอฮ์ซุบฮานูวะตาลาเจ้าจงมีแด่พี่น้องผู้มี إ ي م านต่อรลอนละวันสิโลกที่รักและเคารพทุกท่านครับท่านพี่น้องผู้มีอม่านที่รักทุกท่านเราทุกคนเกิดมาอยู่บนโลกดุนยา ซึ่งเป็นโลกแห่งการทดสอบเนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะแสดงออกถึงความกรตันอยูแสดงออกถึงการขอบคุณต่ออรรถสุบภานุวตาลาเจ้าได้มากมาย mm. แต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถที่จะแสดงออกถึงการขอบคุณในเนี่ยมัติพงอรรถสุบภานุวตาลาเจ้าได้ให้เราก็คืออย่าลืมคําว่าอัลฮัมดุลินะไม่ว่าจะเป็นการทานข้าวเสร็จการตื่นนอนการออกจากห้องนะ้า ท่านพี่น้องครับเราต้องมีคําว่าอันทำดุลิแลอยู่ตลอดหรือแม้กระทั่งการที่เราได้ละหมาดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีคําว่าอันทำดุลิแลมาชอัลลอฮเราได้ปฏิบัติในสิ่งที่บอกอัลลอฮ์สุบฮานุาาอฺแต่ลาเจ้าได้ใช้ทั้งๆที่เหมือนกับเป็นการบังคับให้เรานั้นได้ปฏิบัติแต่ให้เรานั้นมีความรู้สึกว่าเราได้ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นความรักความพึงปรารถนาที่เราต้องการจะปฏิบัติมัน ฉะนั้นเมื่อพระองค์อัลลอฮฺสุบฮานวะตาลาเจ้าได้สร้างพวกเรามาเนี่ยเราจะเห็นว่าการเกิดมาของเราเราจะมีบทบาทที่แตกต่างกันเราบางท่านอาจจะพี่น้องที่ได้นั่งฟังอยู่หรือพี่น้องที่ได้ชมหรือได้ฟังเสียงของผมอยู่นี้เนี่ยบางท่านอาจจะเป็นคนที่มีตําแหน่งสูงส่งเลยซ้ําไปหรือบางท่านอาจจะเป็นออชาวนาเป็นเกษตรกร,เ,ร,กรเป็นชาวประมง หรือเป็นคนที่ถือว่าฉันก็เป็นมุมินฉันก็เป็นมุสลิมอิสลามไม่ได้ดูตรงหน้าที่การงานอิสลามจะดูบทบาทอิสลามจะดูหน้าที่ที่เรานั้นได้ปฏิบัติอยู่ในโลกดุนยาเบนี้ต่างหากท่านจะเป็นอะไรก็ตามท่านพี่น้องครับเราเมื่อเรียนรู้เราได้ฟังในเรื่องหลักการของศาสนาเนี่ยอิสลามจะเน้นในเรื่องของการว่าได้เรียนรู้แล้วนาไปปฏิบัติหรือไม่ดังนั้นวันนี้เนี่ยเรามาดูกันว่า หลักการของผู้ที่มีตะกวามีความยำเกรงต่อลอสุฮานุตาลาเจ้าเนี่ยเราต้องมีพื้นฐานเราจะต้องมีกฎกติกาว่าชีวิตของเรานั้นจะดำเนินอยู่ตามกิตาบุลลอ์และสุนนะของ่านหอสุลทรลอดสลลัลลอฮาอะไรวะสัลลัมก่อนถ้าปรากฏในอันกุอานและปรากฏในอัลฮะดิษเราก็จะปฏิบัติตามนั้นถ้าไม่มันไม่มีในอัลกุอานไม่มีในอัลฮะดิษเราก็จะดูแบบอย่างที่มาจากบรรดาสหบาริตัวนนลอยอะไรทิม ดังนั้นในวันนี้เนี่ยท่านพี่น้องครับการที่เราจะปฏิบัติอะไรก็ตามก็คืออาลามะุูบินเนียก็คืออินนามะอาามะุูบินเนียสการที่เราจะทํากิจการงานใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาคอิบาดะหรือภาคอาดาตก็คือการปฏิบัติการสแสดงตนการยอมจำนนต่อรัุมานอวตารลาเจ้ากับการที่เราปฏิบัติในสิ่งที่เป็นความ จำเป็นหรือสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจําวันของเราก็คือปกติที่เราปฏิบัติกันก็คืออาดัตดังนั้นพระองค์รอดสุบฮานุวะตาลาเจ้าเดกาวว่ากุลกุลลุยอมะลุอาลาชากิลติพระองค์รอดสุบฮานุวะตาลาเจ้าได้ลงวะฮหยุให้กับท่านนบีมุฮัมมัดสุลลัลลอฮุอะลัยวะสัลลัมไลมุฮัมมัดนั้นได้มากาบอกกับพวกเราว่ากุลลุนอยามะลุอาลาชากิลติก็หมายความว่าในแต่ละคนนั้นอะยามะลุอาลาชากิลติก็คือให้ปฏิบัติตาม สิ่งที่เขาได้เป็นเป็นตัวตนของตนเองก็คือว่ามีบทบาทอย่างไรในตรงนี้เองท่านฮัสซันรอฮิมะฮุลละได้ขยายความว่ายะอนีนอเลนียติยะอนนิสยติลามัลบินเนียก็คือว่าเรานั้นาจะต้องปฏิบัติอยู่บนพื้นฐานของการมีเจตนาและก,ก็การที่เราจะซ้ออามันหรือการที่อามันของเราการปฏิบัติของเราจะใช้ได้นั้นมันก็อยู่ที่เนีตดของเราเช่นเดียวกัน ฉะนั้นในสังคมของเราทุกวันนี้เนี่ยเราอาจจะมีการตัดสินคนทันน้ิงครับพิทยากรที่มาอยู่ในรายการทีวีมุสลิมเนี่ยทันพี่นอ้อาจจะเห็นหรือว่าเกือบทุกท่านเนี่ยมีการแต่งตัวก็คือมีการใส่โต๊บสีขาวหรือใส่โต๊บสีหรือใส,ส่หสมวกสีขาวจะเห็นคล้ายๆกันก็คือมีการใส่โต๊บและใส่หมวกแต่ไม่ได้หมายความว่าการแต่งกายแบบนี้เนี่ยจะเป็นการบง่งบอกว่า ชุดนี้หรือการแต่งกายแบบนี้จะเป็นของชาวสวรรค์หรือไม่กระตั้งท่านพี่น้องจะเห็นว่าพี่น้องของเราบางคนพูดภาษาอรับพูดฮะได้พี่น้องของเราสามารถที่จะสื่อสารด้วยกับภาษาอับได้ก็ไม่ได้มหมายความว่าภาษาอับนั้นท่านพี่น้องครับจะเป็นบุคคลที่นําพาเข้าสู่สว,สวรรค์แต่อามั่าและก็การมีเนียดการเจรนาเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดเพราะฉ้านอับดุบมหมัดสุลลัลฮฺและยุฮันซัลลัมได้ขยายความ ซึ่งบันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมว่าอินนัลลอฮฺทาลาลายันซุรุอิลาสซูอัิคุมอัลลอฮฺ سبحانه และ ت ع ا ل เจ้าไม่ได้ดูที่รูปร่างของพวกเจ้าวะลาอิลาัอัมวาลิกุมและไม่ได้ดูทรัพย์สินของพวกเจ้าวะลาอิลลอัฮวาลิกุมและไม่ได้ดูที่บริบทหรือสถานภาพของพวกเจ้าวะอินะมายันซุรุอิลลัอัมาลิกุมอิลลัอักูบิคุมบันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมแต่อัลลอฮฺ س ب า ا ن ه และ ت ع ا ل เจ้าทรงวิจารณา สิ่งที่เป็นอัมมันของพวกเจ้าและสิ่งที่เป็นสิ่งที่อยู่ในจิตใจของพวกเจ้าวันนั้นวันดังนั้นท่านพี่น้องกับวันนี้เนี่ยเราลองมาพิจารณาเราลองมาดูตัวของเราว่าเรามองตัวเราเองว่าอัลฮัมดุลิลแล้วท่านพี่น้องกับการแต่งกายแบบนี้เนี่ยถ้าเราสามารถที่จะแต่งกายจะไปมัสยิดจะไปทํางานจะอยู่บนท้องถนนจะขับรถท่านสามารถจะใส่ชุดขาวแบบนี้ได้แล้วก็มีคนเห็นแล้วเขาบอกว่าเนี่ยคนมุสลิม นี่คือคนอิสลามท่านพี่น้องครับนี่คือการแต่งกายที่บ่งบอกว่าเป็นการให้เขารู้ว่าการแต่งกายแบบนี้ก็สามารถที่จะประกาศและบอกได้ว่าเราเนี่ยเป็นมุสลิมมันทำดุล,ลินแล้วหรือท่านพี่น้องบางคนอาจจะไว้หนวดไว้เขาเราเสร็จแล้วเนี่ยมีคนบอกว่าคนที่ไว้หนวดไว้เขาแล้วแต่งตัวแบบนี้น่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นมุสลิมแน่ท่านพี่น้องครับนั่นแหละคืออาลามัตน้อยๆนั่นคือเป็นตัวบ่งบอกว่าเนี่ยคือการแสดงออกถึงความเป็นมุสลิม แตาถ้าท่านพี่น้องบางคนไม่ได้ใส่ชุดแบบนี้ไม่มีหนวดมีเขาแล้วไม่ได้ใส่หมวกเขาอาจจะใส่เชิดใส่สูตรแต่การปฏิบัติของเขานั้นก็อยู่ตัวบนพื้นฐานของการที่จะให้สอดคล้องกับกิตาบุลรละสุนนะเขาก็เป็นมุสลิมเหมือนกันแต่ที่มันน่ากลัวก็คือว่า